อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือร่มไม้และเรือนใจ โดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ตอนที่ 25 เพื่อนคู่คิดของศรัทธา วันนี้นำเสนอเป็นตอนจบ ศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญในพุทธศาสนา ดังเห็นได้ว่าพิธีกรรมของชาวพุทธทุกชนิด รวมไปถึงการทำวัดสวดมนต์ จะต้องเริ่มต้นด้วยการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ทั้งนี้ก็เพื่อเสริมสร้างศรัทธาของเราให้หนักแน่น ขณะเดียวกันก็เป็นการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับกิจกรรมอื่นๆหลังจากนั้น พุทธศาสนาแม้จะเป็นศาสนาแห่งปัญญา แต่ก็ตระหนักว่าปัญญานั้นสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว จะต้องเริ่มต้นด้วยศรัทธา โดยเฉพาะศรัทธาในตัวบุคคล เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งเพื่อน ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่ากัลยาณมิตร กัลยาณมิตรสำคัญเพียงใดก็พึงพิจารณาจากพุทธพจน์ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์อุทัยอยู่ ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใด ความมีกัลยาณมิตรก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของอริยอัสดางคิกมรรคแก่ภิกษุฉันนั้น ภิกษุผู้มีกัลยาณมิตรพึงหวังสิ่งนี้ได้ คือจักเจริญจักทำให้มากซึ่งอริยอัสดางคิกมรรค บุคคลใดจะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรได้ก็เพราะมีความน่ารัก น่าเคารพ น่าเจริญใจ และรู้จักพูดให้ได้ผลเป็นต้น คุณลักษณะดังกล่าวย่อมยังศรัทธาให้เกิดแก่ผู้พบเห็น และหากเป็นผู้ทนต่อถ้อยคำแถลงเรื่องล้ำลึกได้ และไม่ชักนำไปในทางเสื่อมเสีย ก็ย่อมจะส่งเสริมผู้อื่นให้บังเกิดสัมมาทิฏฐิ และดำเนินชีวิตบนหนทางที่ถูกต้องได้ ความสำรวมของพระอัสสชิขณะเดินบิณฑบาตสามารถน้อมใจอุปติสสะให้เข้าหาเพื่อไถ่ถาม แม้ธรรมกถาของพระอัสสชิจะสั้น แต่ก็มีความลึกซึ้ง จนอุปติสสะบรรลุโสดาปัตติผล ก่อนที่จะบวชเป็นพระสารีบุตร ศรัทธาที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธคือศรัทธาในพระรัตนตรัย และกัลยาณมิตรที่ควรแก่การน้อมใจเลื่อมใสมากที่สุดคือพระบรมศาสดา หากไม่มีศรัทธาและความเลื่อมใสดังกล่าวแล้ว บุคคลก็ยากจะเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติได้ พระพุทธองค์ถึงกับตรัสว่าภิกษุใดที่เคลือบแคลงไม่ปลงใจ ไม่เลื่อมใสแนบสนิทในพระศาสดา ในธรรม ในสงฆ์ ชื่อว่ามีตอในใจ ซึ่งยังสลัดทิ้งไม่ได้ และตรัสอีกว่า ภิกษุนั้นจักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามศรัทธาในพระรัตนตรัยนั้นไม่ได้หมายถึงการปรงใจเชื่อโดยไม่ใช้ปัญญาไต่สวน แม้ว่าศรัทธาในพระพุทธองค์จะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการปฏิบัติธรรม แต่พระองค์ได้กล่าวย้ำว่าก่อนที่จะเลื่อมใสศรัทธา บุคคลควรพิจารณาตรวจสอบพระองค์อย่างถี่ถ้วนในทุกแง่มุม เช่น ดูว่าเป็นผู้มีความเศร้าหมองหรือไม่ มีความเสียหายเมื่อมีชื่อเสียงเกียรติยศหรือไม่ พระองค์สอนธรรมใด ภิกษุปฏิบัติตามแล้วรู้ธรรมนั้นหรือไม่ เป็นต้น ต่อเมื่อตรวจสอบแล้วเห็นว่าพระองค์ถึงพร้อมด้วยกุศลธรรม เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงค่อยเลื่อมใสศรัทธา ศรัทธาเช่นนี้แหละที่พระองค์เรียกว่าศรัทธาที่มีเหตุผล อาการวตีศรัทธา เป็นความจริงว่าสำหรับบางคนแล้วศรัทธาในตัวบุคคลไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการปฏิบัติธรรม อัจฉริยะบุคคลอาจใช้ปัญญาของตน พาเข้าถึงสัจธรรมชั้นปรมัตถ์โดยไม่ต้องฝากศรัทธาไว้กับใคร พระบรมศาสดาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้ กระนั้นก็ตามตราบใดที่ยังไม่ประจักษ์แจ้งในปรมัตถสัจ บุคคลย่อมต้องอาศัยศรัทธาเป็นแรงผลักดัน อย่างน้อยก็ต้องมีศรัทธาว่า สภาวะไร้ทุกข์และหนทางแห่งการสิ้นทุกข์นั้นมีอยู่จริง ต่อเมื่อเข้าถึงสภาวะนั้นแล้วจึงไม่มีศรัทธาเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะได้ประจักษ์ด้วยตนเองแล้วด้วยเหตุนี้ พระอรหันต์จึงได้ชื่อว่าเป็นอัสสัทธะหรือผู้ไม่มีศรัทธา ศรัทธานั้นมีพลังทำให้เราเข้าถึงในสิ่งที่เราไม่เคยเข้าถึงมาก่อน ศรัทธาทำให้เราเชื่อว่าแม้ปัจจุบันจะทุกข์ระทม แต่อนาคตจะต้องดีขึ้น รพินทรนาถ ฐากูร เปรียบศรัทธาว่าเป็นดังวิหกที่รู้สึกถึงอรุณรุ่งและส่งเสียงขับขาน ทั้งๆที่ยังมืดสนิท แต่ขณะเดียวกันศรัทธาที่ปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำอย่างสิ้นเชิง ก็อาจผลักดันให้ชีวิตหลงทาง สิ้นเนื้อประดาตัวและเสียผู้เสียคนไปได้ง่ายๆ ศรัทธาในศาสดาจอมปลอมอาจหมายถึงการสังเวยชีวิตให้กับความบ้าคลั่งของบางคน ดังกรณีสานุศิษย์ของจิมโจนส์และเดวิดโคเรส หลายคนแม้จะไม่ถึงแก่ชีวิต แต่ความทุกข์ที่ทับถมก็มากพอที่จะกลายเป็นวิกลจริตหรือเป็นปฏิปักษ์กับคุณงามความดีไปเลย กรณีอื้อฉาวในบ้านเราเมื่อเร็วๆนี้ ทำให้หลายคนเบือนหน้าหนีจากพระสงฆ์และพระธรรม ในเรื่องนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสเตือนนานแล้วว่า บุคคลเลื่อมใสยิ่งในบุคคล บุคคลนั้นต้องอาบัติ อันเป็นเหตุให้สงฆ์ยกวัด บุคคลนั้นลาสิกขาเสีย บุคคลนั้นตายเสีย เขาย่อมไม่คบหาภิกษุอื่นๆ เมื่อไม่คบภิกษุอื่นๆ ก็ย่อมไม่ได้สดับสัทธรรม เมื่อไม่ได้สดับสัทธรรม ก็ย่อมเสื่อมจากสัทธรรม แม้ว่าศรัทธาจะช่วยให้จิตใจชื่นบาน มีปีติและความสงบเย็น แต่หากปล่อยให้ศรัทธาเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆ ก็ง่ายที่จะกลายเป็นความเชื่องมงายที่คายทุกข์มาให้ในภายหลัง ศรัทธาที่เกื้อกูลแก่ชีวิตอย่างแท้จริง จึงจำเป็นต้องเป็นศรัทธาที่มีปัญญาเป็นพื้นฐาน คือเกิดจากการไตร่ตรองด้วยเหตุผล พูดง่ายๆ คือคำนึงถึงความถูกต้องเป็นที่ตั้ง ยิ่งกว่าที่จะเอาความถูกใจเป็นเกณฑ์ หากจะศรัทธาผู้ใดก็ไม่ใช่เป็นเพราะรัก ชอบ หรือเพราะฉันทาคติ ไม่ใช่เพราะสนองตัณหา มานะ หรือทิฏฐิ แต่เพราะพิจารณาแล้วด้วยปัญญาโดยไม่เอาตัวตนเข้าจับหรือเทียบเคียง จริงอยู่ปัญญาของคนเรานั้นมีจำกัด เหตุผลก็ใช่ว่าจะปลอดพ้นจากอารมณ์หรือการยึดถือตัวตนอย่างสิ้นเชิง แต่อย่างน้อยที่สุดการใช้ปัญญาเท่าที่เรามี จะทำให้เรามีเกณฑ์ในการวางใจศรัทธา เมื่อใดที่เราพบว่าบุคคลหรือสิ่งที่เราศรัทธานั้นไม่เข้ากับเกณฑ์หรือเคลื่อนคลาดออกจากเกณฑ์นั้น เราก็จะมีสิ่งเตือนใจให้กลับมาทบทวน ว่าศรัทธาของเรานั้นเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่ ตรงกันข้าม หากศรัทธานั้นเป็นไปด้วยอารมณ์ล้วนๆ เราจะไม่มีเกณฑ์ใดๆเลย นอกจากความถูกใจ ก็ความถูกใจนั้นเราแน่ใจได้อย่างไรว่า จะพาเราไปถูกทาง โรคภัยไข้เจ็บนานาชนิด ความทุกข์นานาประเภท เกิดขึ้นก็เพราะผู้คน เอาแต่เสพแสวงสิ่งถูกใจไม่ใช่หรือ คุณสมบัติของศรัทธาที่ดีก็คือไม่ทำให้เราหยุดนิ่ง งอมืองอเท้า หากแต่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการพัฒนาตนและการสร้างความเจริญงอกงามแก่ชีวิต ในทางพุทธศาสนาการพัฒนาตนก็ดี ความเจริญงอกงามของชีวิตก็ดี แยกไม่ออกจากกระบวนการพัฒนาปัญญา ศรัทธาที่ดีจึงต้องส่งเสริมกระบวนการพัฒนาปัญญา พูดง่ายๆ คือช่วยให้เรามีปัญญามากขึ้น ศรัทธาที่ไม่มีเหตุผลรองรับยากที่จะนำเราสู่หนทางแห่งปัญญาได้ ความเชื่อที่งมงายมีแต่จะทำให้เราละทิ้งปัญญา คอยแต่จะพึ่งพิงสติปัญญาของผู้อื่น พร้อมกันนั้น ผู้ที่ปลูกฝังศรัทธาที่งมงายก็มักจะถูกกีดกันขวางกั้นไม่ให้เราใช้ปัญญา ลัทธิคลั่งไคล้เป็นอันมากจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สานุศิษย์สมองฝ่อ รวมทั้งการบังคับให้อดหลับอดนอนทำพิธีกรรมตั้งแต่เช้ายันดึก เมื่อปลูกศรัทธาโดยมีปัญญาเป็นพื้นฐาน ศรัทธานั่นเองก็พร้อมจะเป็นสะพานไปสู่ปัญญาที่สูงขึ้น ในทางพุทธศาสนาถือว่าศรัทธาในพระรัตนตรัยที่ถูกต้อง จะต้องนำไปสู่การมีสัมมาทิฏฐิ ในบทสวดมนต์พิเศษของสำนักสวนโมกข์ จะมีบทหนึ่งที่ชาวพุทธเป็นอันมากสวดเป็นประจำ แต่อาจมองข้ามสาระสำคัญไป บทสวดนั้นมีข้อความตอนหนึ่งว่า ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เป็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ คือเห็นความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พุทธพจน์ดังกล่าวชี้ชัดว่าศรัทธาในพระรัตนตรัยที่ถูกต้องนั้นจะต้องก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในอริยสัจสี่ คำถามก็คือเราท่านทั้งหลายที่เรียกตนว่าเป็นชาวพุทธ มีความเข้าใจในหลักธรรมข้อนี้เพียงใด หรือว่าศรัทธาในพระรัตนตรัยของเรานั้นได้แต่ผลักดันให้เราเฝ้าทำบุญทำทานแต่อย่างเดียว แต่ไม่ช่วยให้ปัญญางอกงามขึ้นเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าเป็นศรัทธาที่ให้อานิสงส์น้อย และอาจทำให้เราต้องเสียใจในภายหลัง เมื่อพบว่าผู้ที่เราเฝ้ากราบแหนหวังบุญจากเขานั้น หาใช่คนสูงส่งอย่างที่คิดไม่ ศรัทธานั้นเป็นดังน้ำเลี้ยงชีวิตให้สดชื่น เป็นปัจจัยให้เกิดพลังใจและความสงบเย็นไปพร้อมกัน ศรัทธาทำให้ชีวิตมีทิศทางแน่วแน่ เพราะขจัดความลังเลสงสัยให้หมดไป แต่ศรัทธาก็ต้องการเครื่องนำทางเป็นหลักประกันว่าทางที่แล่นไปนั้นเป็นทางที่ถูก เราจำเป็นต้องปลูกศรัทธาให้มีขึ้น ขณะเดียวกันก็อย่าลืมบ่มเพาะปัญญาให้มาควบคู่กันด้วย การเดินต้องอาศัยสองขาฉันใด ชีวิตก็ต้องการปัญญาเป็นเพื่อนเคียงคู่ศรัทธาฉันนั้น
กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์